ถ้าพร้อมแล้วเรารีบออกไปตามหาโอสู้กันเถอะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
แล้วคนทั้งหมด
<laughs> มากินข้าวฟัง
ก็แยกย้ายกันไป
ผีพี่น้อง
แสงวับแวมของโคมไฟ
กินข้าวพร้อมฟังผีพร้อม
กระจายเข้าไปในป่าเป็นจุดๆ การออกติดตามค้นหาคนหาย
อ้ายเมื่อยพี่น้อง
เป็นไปอย่างทุลักทุเล
สองทุ่มจะสามทุ่มแล้วเมื่อย
ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ไม่สว่างมากนัก และจากคบไฟ กับกระบอกไฟฉายของคนในทีม
ปลาแดกบองพี่น้อง
เจษฎา รู้สึกว่า เมื่อล่วงเข้าสู่เขตป่ามา
ปลาแดกบองเอามาแตะบ้านบ่ละซื้ออยู่ตลาดนัด
บรรยากาศ เริ่มเยือกเย็นลงแปลกๆจนขนหัวลุก หากมาเพียงลำพัง
ซื้อมาโลหนึ่งพี่น้อง
เขาคงสติหลุด จากความหวาดกลัวเป็นแน่
เฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดเอามาคือกันพี่น้องเฮ็ดเอามาอยู่
เขาเดินตามพรานหวินมาถึงริมบึง
ปลากะดี
ที่เจอศพของเกิดซอเป็นครั้งแรก
เอามาแบบเป็นโต ว่าจะกะไว้ถ้าเฮ็ดเป็นกินเป็นโตนะพี่น้อง
พื้นที่ตรงนี้ มีกอหญ้าขึ้นสูงเป็นแห่งๆพราน
พอมาเสร็จแล้วเห็นไอ้อิหยังก็มันว่าเป็นโตมันอันเลียด
พรานหวินก็สั่งให้ทุกคน
มันมันระเหยแหมบ่ฮู้คือกัน
หยุดเดินอย่างกระทันหัน
เอ๊ะ นั่นอะไร
สับกับบ่สับก็แตกต่างกัน
เอาไฟฉายไปส่องดูซิป๋อง
มาจำพี่น้อง
แต่อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะ
ในรัศมีแสงสว่างของคบไฟ วัตถุสีขาวเหมือนร่างคนวางสงบนิ่งอยู่บนพื้นริมบึง
นี่ก็ปลาดุกพี่น้องพี่น้อง
ทุกคนหยุดชะงักจ้องดู
เห็นบ่ ปลาดุกกับผักซีล้อมพี่น้องของมัก
ต่างพุ่งแสงไฟฉายไปที่วัตถุชิ้นนั้น
ผักซีล้อม
เป็นจุดเดียว
มากินพี่น้อง นี่ข้าวเหนียว หนึ่งเราเซตหนึ่ง
นี่มัน ศพของเกิดซอ
หนึ่งเราก็เซตตู้เย็นไว้
เจษฎาจำได้ทันที ร่างนี้คือศพของเกิดซอ
พี่น้อง
แต่ทำไม ร่างของเธอ จึงมาอยู่ตรงนี้ได้
เมื่อย
ผมได้กลิ่นสาบเสือ
กินขอพอฟังในยายพอเนาะพี่น้องเนาะ
มีเสืออยู่แถวนี้แน่
บ่เป็นหยังมั้ง
มันน่าจะซุ่มดูอยู่แถวนี้ด้วย
<laughs> มันเหงาเนาะพี่น้องกินผู้เดียวเนาะ
แสดงว่ามันนี่เองที่ไปคาบศพมา แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้
มันเมื่อยเอาเลย
เห็นทีจะไม่เข้าท่าแน่ หากมันพุ่งเข้ามาโจมตีเรา จะหนีมันไม่ทัน
อืมตัวอย่าง
พรานหวินหันไปดูทางต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เห็นมีคาคกไม้ แตกสาขาอยู่หลายกิ่ง น่าจะขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ จึงเล็งไว้เป็นที่หลบภัยจากเสือ
นั่งกินฟังนิทานไป
ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ก่อน ผมว่ามันจะวนเวียนมาดูซากเหยื่ออีก
ฟังนิยาย
เสือสมิงมักจะเป็นเสือแก่ที่วิ่งล่าเหยื่อไม่ไหว มันจึงมีเล่ห์เหลี่ยมมาก ยิ่งเป็นเสืออาคมด้วย แล้วมันยิ่งเจ้าเล่ห์ไปใหญ่ มันจะต้องลากเหยื่อกลับไปกินแน่
มักฟังนะพี่น้อง
แล้วศพครับ จะทิ้งไว้แบบนี้เหรอ
เขาว่าผู้เฒ่ามักฟังบ่
เอกนึกเวทนา ซากศพหญิงสาวเคราะห์ร้ายผู้น่าสงสาร
ให้ผมกลับไปบอกลุงดีไหมครับ ว่าเราเจอศพของเกิดซอแล้วอ่ะ เสือมันคาบมาไว้ที่นี่
ป้อง
ตุ้ยเอาพี่น้อง
รับอาสาจะกลับไปบอกแก่นายบ้านเอง พรานวินพยักหน้าเห็นด้วย
ก็ดีเหมือนกัน บอกว่ายังหาตัวโอสู้ไม่เจอ เจอแต่ศพที่จะซุ่มดูเสืออยู่ที่นี่ อย่าเพิ่งให้ใครมาแถวนี้นะ ให้ฟังเสียงปืนเป็นสัญญาณก่อน ได้ยินเสียงปืนแล้วค่อยรีบมาช่วยกัน
เมื่อป้องไปแล้ว เจษฎากับเอกก็พากันดับคบไฟ แล้วปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้
มันบ่นั่นนะพี่น้อง มันติดมือ
หาง่ามกิ่งที่นั่งถนัดคนละกิ่ง เพื่อเฝ้าดูตัวอันตราย
บ่ได้เหนื่อย
ที่ตอนนี้
นั่นบ่
ไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหนแล้ว พรานหวิน แกพาเขามาที่คาดพุง ม้วนเป็นก้อนกลม แล้วโยนขึ้นไป เมื่อเห็นว่ายังโยนผ้าไปถึงง่ามไม้นั่นอยู่ ก็ให้ทั้งคู่ขยับขึ้นไปสูงอีกหน่อย จนอยู่ในจุด ที่ผ้าโยนไปไม่ถึงแล้ว พรานหวิน
แบบนี้ต้นนี้ยังพี่น้อง
จึงขึ้นต้นไม้เป็นคนสุดท้าย จากนั้น ก็พากันจับจ้องมองไปยัง ซากร่างของเกิดซอที่อยู่ห่างออกไปประมาณสักยี่สิบเมตร เจษฎา ภาวนาให้เสือที่โผล่มาคือตัวที่เหลือ จะได้จัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเสียที
อืมจ้า
ขณะเฝ้าดูกันอยู่ ก็ต้องสะดุ้งกับเสียงร้องของเสือ เจษฎานั่งตัวเกร็งด้วยความกลัว แม้เคยเผชิญกับการยิงเสือมาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง แต่ใจก็ยังเต้นเป็นตีกลองเพลงอยู่ดี ทุกคน กระชับปืนเตรียมพร้อมอยู่ในมือ เสียงร้องของมันใกล้เข้ามา ในที่สุด
แซ่บอืม
ร่างของเสือโคร่งขนาดใหญ่ ก็เยื้องย่างออกมาจากแนวป่า มันเดินช้าๆ อยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ทุกคนบนต้นไม้เงียบกริบ ไม่รู้มันเป็นคู่ของเสือ ตัวที่ถูกยิงไปหรือเปล่า ตัวนั้น
มีสตออยู่ประกาศซื้อพอดแพงแพงสตอพี่น้อง
มีขนาดย่อมกว่า มันเดินไปยังซากร่างที่นอนอยู่ริมบึง ปืนลูกซองแฝดในมือของพรานหวิน ถูกยกขึ้นประทับบ่า เขายืนมั่นอยู่ตรงแง่สามเหลี่ยมของคาคบไม้ เอาหลังแยกลำต้นไว้
แพงโพด ขี่มึงซื้อ
พยักหน้าทำสัญญาณบอกเจษฎากับเอก ซึ่งต่างเล็งปืนไปยังร่างเสือ ตั้งท่าพร้อมยิง เสือเดินวนเวียนไปรอบซากศพ
ทุเรียนกิโลละสิบสามยูโรสิบสี่ยูโร
แล้วก้มดม ราวจะพิสูจน์กลิ่นเหยื่อ ก่อนจะขย้ำท่อนแขน กัดกระชากกิน เจษฎาเบื่อหน้าหนี จากภาพอันชวนสยดสยอง
กิโลสิบสี่ยูโรสิบสามสามกิโลเก้าสิบเก้าเซนต์
พลัน เสียงปืนของพรานหวิน
โอ้ยบ่กินดอก
ก็ระเบิดก้องขึ้นก่อน
เปียกกินบ่ได้เนาะพี่น้อง
ตามมาด้วยเสียงปืนลูกโม่ของเอก เจษฎาจึงหันมายิงปืนไรเฟิลของตัวเองตามไปบ้าง เสียงปืนทั้งสามกระบอก ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งป่า เสือโคร่งสะดุ้งขึ้นทั้งตัว
อันใดแพงก็บ่กิน
ร่างมัน กระเด็นออกไปจากซากเหยื่อ ทว่า มันกลับพลิกตัว
แพงข้าวโพด
ลุกขึ้นยืนได้ใหม่ เหมือนไม่เป็นอะไรเลย
ถ้าว่าอยากกินก็ซื้อกินได้พี่น้อง
มันหันมามองทางเสียงปืน
แต่ว่า
แล้วคำรามลั่น
ปานใดนะ
กระโจนมาใต้ต้นไม้ กระโดดเกาะลำต้น จะตะกายขึ้นมาให้ได้ พรานหวิน กระหน่ำยิงลงไป จนร่างร่วงตกลงพื้น ทั้งเจษฎาและเอก ก็ยิงมันไม่ยั้งเช่นกัน แต่เสือร้ายเมื่อตกลงมาแล้ว มันยังคงเดินป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณโคนต้นไม้ โดยไม่มีท่าทางว่าได้รับบาดเจ็บ
ประหยัดกระสุนกันไว้มันไม่ใช่เสือธรรมดากระสุนปืนทั่วไปทำอะไรมันไม่ได้
มักฟังพี่น้อง
อยากกินพวกกูนักเหรอ
มักฟังสมิง
เดี๋ยวกูจะให้มึงแดกลูกกระสุนลงอาคมพิฆาตสมิงแทน
เสือสมิง
กินให้อร่อยนะมึง
พรานหวินตะโกนลงไป
หาง
เสือร้าย เงยหน้าขึ้นคำรามคู่ เหมือนมัน จะรู้ว่านายพรานคิดจะทำอะไรกับมัน มันหันมองไปที่ซากร่างของเกิดซอ พลันนั้นเอง
อืมแหลกผัก
ท่ามกลางแสงซีดของดวงจันทร์ ร่างที่ตายไปแล้วของหญิงสาว
ไม่เป็นลูกของเหนียวแล้วพี่น้อง
กลับมีการขยับเคลื่อนไหว
ติดใหม่ติดมือเต็มเยอะๆอยู่
เธอชันรัวค่อยๆลุกขึ้นนั่ง แล้วยืดตัวยืนช้าๆ ก่อนหันไปหน้าอันแหลกเละ มาทางพวกของพรานบิน แล้วก้าวเท้ามุ่งตรงมา
ผีดิบ
เจษฎา เบิกตามอง ขน
อืม เพราะน่าล่าหลาย อืม โอ้
ตามอง ขนลุกขนชันไปทั้งตัว ซากร่างที่ถูกเสือกัดตายไปแล้ว บัดนี้กลับมายืนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ แหงนหน้าขึ้นมามอง ด้วยดวงตาแดงโรเหมือนแสงไฟ ก่อนจะเริ่มเกาะไต่ลำต้นของต้นไม้ขึ้นมา เจษฎายืนตัวแข็ง สติมึนชาไปจากความตกใจ ปืนของพรานวินและเอก กระหน่ำยิงใส่นางผีดิบที่เกาะแน่นอยู่กับต้นไม้ แต่ปืน ก็ไม่อาจหยุดยั้งมันได้ มันยังคงไต่ขึ้นมาอย่างช้าๆแม้จะถูกยิงจนเนื้อกระจุย
อืม
กระจายตามแรงกระสุนก็ไม่ยอมหยุด ส่วนเสือด้านล่าง ก็ไต่ตามร่างสยองขึ้นมาด้วยเช่นกัน
เอกเอาผ้ายันโยนลงไปให้โดนตัวมันให้ได้แล้วยิงมันให้ร่วงคุณเจตโยนตะกรุดไม้ผมเร็วเข้า
ต้นนี่ไง
พรานหวินร้องสั่ง เอกล้วงผ้ายัน
มันใช้ปลูกเป็นสวนเนาะ
ลงคาถาปราบผี โยนลงไปให้โดนตัวผีดิบ แล้วกดกระบอกปืนยิงตามลงไป คราวนี้ผีร้ายหวีดร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ก่อนร่างจะร่วงถอยลงไปนอนกอง เจษฎาล้วงตะกรุดทองเหลืองสะกดวิญญาณผีตายโหง
แผลหมักน้ำนะพี่น้อง
มือไม้สั่น เขาโยนมัน
แล้วอันนี้กินเป็นอยู่กรุงเทพด้วยพี่น้อง
ไปให้กับพรานหวิน
<laughs> อยู่บ้านบ่มี
ที่รับได้อย่างหมอกเหม็ง พรานหวินอมตะกรุดไว้ในปาก กลั้นลมหายใจ แล้วลั่นไกไปที่ส่วนหัวของเสือทันที ได้ผล สมิงร้ายสะอึกขึ้นทั้งตัวก่อนกระเด็นตกลงไปกระแทกพื้น จากนั้นมันก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืน ก่อนกระโจนหายเข้าป่าไป คนทั้งสามบนต้นไม้ถึงกับเป่าลมออกจากปาก พรานหวินถอนหายใจเฮือกใหญ่ มองไปที่ซากศพของเกิดซอ เห็นนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่ง
เห็นแต่หมู่เพิ่นว่าเอิ้นผักชี คนสุโขทัยนะ
ก็รู้ว่ามนต์ปลุกผี
เพิ่นเอามาปลูก
ของเสือสมิงได้สิ้นฤทธิ์ลงแล้ว
มาปลูกเลยไปขอเพิ่นไปปลูกอยู่ในสวนคนอื่นก็เลยไปมันเกิดหลายๆก็
เขาคลายตะกรุดออก
นี่มัน
เลยไปเก็บมากิน
ตายแล้วจริงๆใช่ไหมพี่หวิน
ก็เลยติดใจ
ตายแล้วล่ะ
ปรุงน้ำกับว่าท่าน
มันจะไม่ลุกขึ้นมาอีกเสือสมิงล่ะ มันตายไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมพี่ ไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นพี่ยังไม่ค่อยมั่นใจ ต้องรอดูก่อน
แล้วเราจะทำยังไงกันต่อครับพี่วิน
เจษฎา ฟังสองคนพูดกันแล้วก็เกิดร้อนใจ ร้องถามพรานหวินอีกคน
เราอยู่บนต้นไม้นี่แหละเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้ พวกในบ้านคงได้ยินกันแล้ว รอพวกเขามากันก่อน
อยู่
ค่อยลงไป
กินผู้เดียว
จะปลอดภัยมากกว่า
ขณะนั้นเอง ก็มีคนถือตะเกียงเดินมาใกล้ๆ
แฟนไปงานวันเกิด
ทั้งสามคนบนต้นไม้
ไปงานวันเกิดไอ้อิหยังก็งานวันเกิดอัน
เขม้นมอง ต่างคิดว่าน่าจะเป็นพวกของในบ้าน ที่ได้ยินเสียงปืน
เขาปลดเกษียณพี่น้องเขาปลดเกษียณแล้วเขาก็ฉลองอันวันเกิดครูกันนะ
แต่พอคนคนนั้น เข้ามาอยู่ในระยะสายตา เอก ก็อุทานออกมา
โอสู้
เพราะคน ที่มาคือลูกสาวของลุงจ้อระบือ เธอเดินมาหยุดยืนใต้ต้นไม้ที่คนทั้งสามนั่งอยู่พอเห็นซากร่างของเพื่อนรักที่นอนกอง อยู่บนพื้นก็มีท่าทีตกใจ
แฟนจึงบ่มักสั่งบ่ค่อยมักสังสรรค์
ผงะถอยหลังไปก้าวหนึ่งแล้วชูตะเกียงขึ้นสูง
ให้ แฟนไว้ผู้เดียว
ร้องบอกคนบนต้นไม้
แต่มันแม่นหน้าที่หรอกมันบ่แม่นหมู่เพิ่น
พวกพี่ข้างบนน่ะ
มันเป็นคนเฮ็ดงาน
เสือมันตายแล้วจ้ะ มันตายอยู่ตรงนู้นน่ะ พ่อกับพวกชาวบ้านกำลังหามันกลับเข้าไปในหมู่บ้าน พ่อให้ฉันมาตามพวกพี่กลับไปนะจ๊ะ ลงมาช่วยกันเอาเกิดซอกลับไปด้วยนะจ๊ะ น่าสงสารจัง เสือมันคงลากมากินที่นี่
ลูกไม้ตื้นๆพราน
โฆษณาหลายหลาย
ลูกไม้ตื้นๆพรานวิน จ้องมองหญิงสาวด้านล่างเขม็ง เขาไม่ปักใจเชื่อในสิ่งที่เห็น ล้วงไฟแช็กจากกระเป๋ากางเกง แล้วร้องบอกลงไป
ขอโทษนะโอสู้ ไหนลองจุดไฟแช็กนี้ให้ดูก่อนสิ พวกพี่จะได้อุ่นใจว่าน้องไม่ได้เป็นเสือสมิงมาลวงพวกเรา
ว่าแล้วก็ใส่ตะกรุดเข้าปากอมไม่ กัดตะกรุดในปากแน่น โยนไฟแช็กลงไปทันที โอสู้ไม่ทันระวังตัว จึงผวามาอ้าปากรับ ฉับพลันปืนลูกซองในมือของพรานวิน ก็ลั่นกระสุนเปรี้ยงลงไป เสียงร้องโฮ ดังขึ้นสะเทือน
แม่อยู่ผู้เดียวยังเสียพี่น้อง
ลั่นไปทั่วป่า
ลูกชายก็ไปกับหมู่
ร่างของหญิงสาว
ไปกับหมู่หรือไปกับพ่อก็บ่รู้คือกันเขาไปเรียนอัน
กลายเป็นสิงตัวใหญ่ มันกระเด็นลงไปดิ้นพลัดพลาด
ไอ้นั่นนะ
กระเสือกกระสนไปมา
อยู่อยู่ในห้องแล้วว่า
ก่อนจะสงบลง ทันทีนั่นเอง จากร่างเสือ ก็ค่อยๆกลายเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง นอนตายเลือดท่วมตัวอยู่ที่พื้นนั่นเอง กลุ่มชาวบ้านนำโดยลุงจ้อระบือ วิ่งกรูกันมา คบไฟหลายอันสาดส่องจนสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ ชายหนุ่มทั้งสามไต่ต้นไม้ลงมา
กินเพลินแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะเชื่อได้แล้วว่า ไม่มีใครเป็นเสือสมิง
อืม อิ่มเหรอ
อีกต่อไปอย่างแน่นอน
เจอโอสู้แล้ว
หมดแล้ว
ถูกเสือกัดตายอยู่ในป่าด้านนู้นน่ะ
อืม เพลินเลยพี่น้อง
นายบ้านจอละบือ บอกด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย
จริงๆขอรับกันนะพี่น้องอิ่มบ่อิ่มก็ต้องอิ่มล่ะ
สีหน้าของแก แสดงออกถึงความเสียใจ
พักกันนี่แซ่บมากกินพี่น้องอืม
ที่ต้องมาสูญเสียลูกสาวคนเดียว
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบายเจอกันที่นี่อ่ะ
ไปอย่างไม่คาดฝัน พรานวิน
ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะคะ
เข้ามาจับมือบีบกระชับ ให้กำลังใจของจอระบือ
สวัสดีจ้า